เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNews
หมดตังค์เพราะโควิดเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมขาหลายๆคนเนี่ยบอกว่าเครียดจังเลยเปิดหน้าจอทีวีรวมไปถึงค่ะเปิดหนังสือพิมพ์หรือว่าสื่อโซเชียลต่างๆมีหลายๆคนเนี่ยพูดถึงกันเรื่องโควิด
โอ้ อืม อืม
-19 ดิฉันปวดหัวมากเลยล่าสุดมีกระแสดราม่า
ค่ะ โอ้
ในโลกโซเชียลดารานักแสดงขยับตัวทำอะไรก็เป็นข่าว
อีกแล้ว โดยเฉพาะน้องแต้วค่ะล่าสุดค่ะน้องแต้วนะคะโพสต์ภาพวันเกิดของคุณแม่ค่ะแล้วก็มีการรวมตัวกันของสมาชิกในครอบครัวมีคนเข้าไปคอมเมนต์มากมายทั้งกระแสบวกและกระแสลบแต่กระแสลบมันแรงจริงๆคุณผู้ชมจนกระทั่งพี่สาวของน้องแต้วเนี่ยต้องออกมาตอบคอมเมนต์ด้วยตัวเองค่ะล่าสุดเลยนะคะตอบปมดราม่าวันเกิดคุณแม่นะคะรวมตัวกันท่ามกลางสถานการณ์โควิด
นี่
-19 กำลังระบาดแจ้งเลยนะคะบางคนก็ฉีดวัคซีนแล้วนะคะและบางคนเนี่ยก็ไปตรวจเชื้อมาแล้วด้วยหลังจากดราม่าใน IG เนี่ยดุเดือดมากๆนะคะนางสาวแต้ว นางเอกสาวนะคะน้องแต้วณฐพรเนี่ยนะคะกรณีนี้ก็กลายเป็นประเด็นร้อนฉ่าในวันนี้เลยทีเดียวค่ะจากปมตรงนี้นี่เองนะคะคุณเต๋าณัฐวดีพี่สาวของน้องแต้วเนี่ยก็ออกมาชี้แจงนะคะผ่านใต้คอมเมนต์ของเขาเลยบอกว่า
ค่ะ
มีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่านี่นะไม่รู้หรอว่ารัฐบาลเนี่ยเขาห้ามรวมตัวกันเกิน20คนแล้วก็ห้ามจัดงานเลี้ยงสังสรรค์เอาละพี่สาวน้องแต้วก็ออกมาตอบทันทีว่าทราบค่ะแต่อันนี้คือคนไม่ถึง20แล้วก็คนหลายคนเนี่ยก็ฉีดวัคซีนแล้วตรวจโควิดมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็ไม่ใช่งานจัดปาร์ตี้ที่ต่างคนต่างมาคนละที่นะจ๊ะแบบนั้นน่ะเรากลัว ขอบคุณที่เป็นห่วงนะ
Thank you very much
จบสั้นๆง่ายๆน่าเหมือนกันเนาะพี่สาว
นะคะ หน้าเหมือนกันแต่ก็ต้องบอกแบบนี้เลยค่ะถ้าเป็นดิฉันเนี่ยนะดิฉันจะเลือกที่อยู่ๆเงียบๆไม่ตอบชาวโซเชียลใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าการยิ่งตอบไปหรือว่ายิ่งปะทะไปเนี่ยนะสิ่งที่สำคัญมากๆคือหลายๆคนเนี่ยพยายามขุดคุยนี่ค่ะคุณผู้ชมขาภาพนี้นะหลายๆคนก็นับบอกว่าไหนเมื่อคุณเต๋าเนี่ยบอกว่าจำนวนคนไม่ถึง20คนดิฉันแอบไปนับมาค่ะได้18คนนี่การรวมตัว
อืม อ๋อ อืม ค่ะ อืม คุณนับรวมลูกโป่งหรือเปล่า
ดิฉันยังไม่รวมลูกโป่งนะคะ
ลูกโป่งมันกลมๆเหมือนหัวคนนะคุณนับรวมหรือเปล่า
ไม่รวมตรงนั้นดิฉันไม่รวมเด็ดขาดค่ะแยกออกชัดเจนว่าลูกโป่งกับ
อ๋อเหรอ
ศีรษะคนเป็นอย่างไร
อ๋อเหรอโอเค
18 คนจริงๆไม่ถึง 20 คนอย่างที่คุณเต๋าบอกนะแต่ว่าไม่รวมตากล้องเขาตั้งกล้องถ่ายกันเอง
เออ อืม ค่ะ ตั้งกล้อง
ตั้งกล้องรวมไปถึงค่ะ
เออ
คนที่อยู่ด้านนอก
คนเสิร์ฟน้องเสิร์ฟน้ำเออ
ไม่เกี่ยวไม่นับเพราะว่าบริการตัวเอง
เออ
หยิบน้ำกันเอง
เออ
เสิร์ฟอาหารกันเองทำอาหารกันเองดูแลกันเองอย่างนี้ไม่ถึง20
เออ นะ
คนแต่สิ่งที่สำคัญมากๆต่อให้ฉีดวัคซีนมาแล้ว
อืม
ก็ต้องใส่แมสพกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือมีไหม
ค่ะ อืมใช่
เว้นระยะห่างอย่างไรบ้างเวลาที่อยู่รวมกันแบบนี้ต่อให้อยู่ในครอบครัวเดียวกันหลายๆคนเนี่ยนะ
อืม อืม
รักษามาตรการกาดไม่ตกเพราะเขาบอกว่านั่งอยู่บนรถเนี่ย
อืม
2 คนก็ต้องใส่แมสด้วย
ยังต้องใส่แมส ใช่แต่ว่าในงานนี้ในภาพนี้นะคะก็เจอดราม่าเยอะเลยนะคะอุ้ยทำไมรวมตัวกันทำไมไม่ใส่แมสด้วยนะคะแต่ว่าพี่สาวก็ออกมาแจกแจงแบบนี้อ่ะยังไงเราก็รู้เขารู้เราแล้วกันรู้ให้ทันข่าวแต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำตัวอยู่ก็อย่างที่พี่เล็กบอกขนาดขับรถยังต้องใส่แมสใครที่รวมตัวกันเกิน2คนเอาอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ ถูก
save ตัวเรา save ตัวเขา
ค่ะ
save ทุกคนด้วยนะคะต่อให้ฉีดวัคซีนมาแล้วก็ต้องใส่แมสอยู่ตลอดเวลาอันนี้ดีกว่า
ตอนนี้เนี่ยเว้นระยะห่างมากเลยเว้นระยะห่างไม่เจอเพื่อนเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะไม่มีใครคบแล้วนะตอนนี้
เออ ต่างคนต่างกลัว
จริงต่างคนต่างกลัวไม่ออกไปไหนไม่เจอใครทั้งสิ้น
เออ
เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MayaHotNews